สวัสดีครับโจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้สมุนไพรไปด้วยกันกับโจนะท่านผู้ชมวันนี้เป็นนะครับอยู่ในตำรับตำราสมุนไพรโบราณท่านผู้ชมอยู่ในตำรับตำราโบราณเป็นอายุร้อยปีเลยนะครับจริงๆแล้วนะครับสมุนไพรชนิดนี้นะครับวันนี้เราก็จะมีสมุนไพรที่นะครับใช้ในตำรับสมุนไพรยาโบราณไม่ว่าจะเป็น สมุนไพรกระเทียมที่อยู่ในครัวเรือนของเรานี่แหละท่านผู้ชมก็คือเรากินก็ได้นะครับแต่วันนี้เราจะมาตำทาแก้ผิวหนังเม็ดผดผื่นคันท่านผู้ชมเม็ดผดผื่นคันนี้เกิดจากนะครับก็คือสภาพตามอากาศที่ร้อนชื้นนะครับใส่เสื้อผ้าเก่าๆท่านผู้ชมแล้วก็คันในร่มผ้าก็สามารถที่จะทำให้นะครับเราเป็นเม็ดผดผื่นคันตามผิวหนังได้ท่านผู้ชมตามทุกอนูของร่างกายเลย เราจะใช้สมุนไพรที่อยู่ในตำรับตำรายาโบราณเนี่ยนะครับอายุร้อยปีเนี่ยก็จะมีกระเทียมนะครับขมิ้นท่านผู้ชมก็คงจะทราบดี และนะครับใบชุมเห็ดเทศเขาจะเอาไปทำกันอย่างไรในการแก้เม็ดผดผื่นคันผื่นคันตามผิวหนังโรคของผิวหนังของเรานะครับบางคนนี่ก็คือเกิดอาการแพ้ท่านผู้ชมอาจจะเจอเคมีอะไรเข้าไปนะครับ และก็สภาพอากาศนะครับดินฟ้าอากาศก็เป็นส่วนหนึ่งท่านผู้ชมในการที่จะมาทำความสะอาดไม่ถึงนะครับใส่เสื้อผ้าชุดเก่าๆนะครับมีเหงื่อ เหงื่อไหลออกมากับอากาศร้อนๆชื้นก็ทำให้นะครับเป็นโรคผิวหนังเม็ดผดผื่นคันได้เราจะใช้สมุนไพรใบชุมเห็ดเทศ กระเทียมและหัวขมิ้นชะงัดนักแลเลยครับ วิธีการใช้เราจะใช้สมุนไพรใบของชุมเห็ดเทศพอประมาณสักหนึ่งกำมือนะท่านผู้ชมหรือน้อยกว่านั้นก็ได้ใบสดๆและนะครับ อีกชนิดหนึ่งก็คือกระเทียมประมาณ สามถึงห้า กลีบนะครับ เราก็จะใช้นะครับของหัวของกระเทียมเอาเอาเอาเปลือกออกก่อนนะท่านผู้ชมหลังจากนั้นนะครับเราก็จะใช้สมุนไพรหัวขมิ้นขมิ้นอ้อยนี่แหละท่านผู้ชม เอาเอาพอประมาณนะครับสักประมาณอ่าหนึ่งข้อมือนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาทั้งสามชนิดนะท่านผู้ชมเอามาตำคลุกเคล้าด้วยกันแล้วไปทาบริเวณที่เป็น โรคผิวหนังเม็ดผดผื่นคันอาการผื่นคันนั้นก็จะหายไปเพราะว่าเป็นสมุนไพรอยู่ในตำรับตำรายาโบราณนะครับผิวหนังเม็ดผดผื่นคันไม่ว่าจะเป็นเด็กสตรีนะครับผู้สูงวัยนี่ก็จะเกิดอาการแพ้ได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นนะครับอากาศที่ร้อนชื้นใส่เสื้อผ้าเก่าๆนะครับใส่เสื้อผ้าที่มิดชิดและก็รัดเกินไปนะครับและก็เป็นเม็ดผดผื่นคันท่านผู้ชมทาแป้งแล้วก็แล้วนะครับไปหาหมอแล้วก็แล้วไม่หายเราใช้สมุนไพรใบชุมเห็ดเทศ และกระเทียมนะครับและสมุนไพร ขมิ้นอ้อยนะครับสีเหลืองๆเนี่ยท่านผู้ชมตำคลุกเคล้าด้วยกันแล้วก็มาทานะครับ สองถึงสาม ครั้งอาการเม็ดผดผื่นคันตามผิวหนังโรคผิวหนังก็จะหายไปชะงัดนักแลเลยครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคามในการใช้สมุนไพรเพียงสามชนิดนี้เท่านั้นไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง ใบชุมเห็ดเทศ สอง นะครับ หัวกระเทียมนะครับกระเทียมที่เป็นกลีบของเรานี่แหละท่านผู้ชม สาม ก็คือขมิ้นอ้อยนะครับเหลืองๆนี่แหละเอาตำผสมคลุกเคล้าด้วยกันท่านผู้ชมแล้วก็เอามาทาบริเวณที่เป็นโรคผิวหนังเม็ดผดผื่นคันไม่ว่าจะแพ้นะครับสารเคมีต่างๆไม่ว่าจะแพ้นะครับสภาพดินฟ้าอากาศต่างๆไม่ว่าจะแพ้นะครับเสื้อผ้าที่ใส่รัดเกินไปนะครับไม่ว่าจะเป็นแพ้เหงื่อนะครับใส่เสื้อผ้าชุดเดิมๆท่านผู้ชมเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะใส่เสื้อผ้าชุดเก่าๆก็จะทำให้เม็ดผดผื่นคันได้นะครับโรคผิวหนังได้ อาการนั้นก็จะหายไปเพียงใช้สมุนไพรสามชนิดใบชุมเห็ดเทศนะครับและก็กระเทียมและนะครับ ขมิ้นอ้อยชะงัดนักแลเลยครับ